สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมสวนนะคะ สวนดาวเรือง ก็สำหรับวันนี้เราจะเก็บมีดแรกค่ะ เราปลูกแปลงนี้ทั้งหมด 3,000 ต้นค่ะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะเก็บเลยนะคะ ก็มาลุ้นกันนะคะว่า ครั้งแรกเราจะได้เงินเท่าไหร่ เราไม่เคยทำคลิปแบบนี้เลยเนาะ เราก็เลยว่าจะมาสรุปให้ดูว่ารายได้สำหรับการปลูก 3,000 ต้น จะได้รายได้เท่าไหร่ ก็บางต้นก็ยังไม่ทันได้ออกดอก บางต้นก็ออกดอกแล้ว ก็อยู่ที่ 1-2 ดอกต่อต้นเลยค่ะ ก็ 3,000 ต้นนะคะ เราเก็บได้ทั้งหมด เบอร์ 1 800 เบอร์ 2 1,650 เบอร์ 3 1,500 และเบอร์ 4 1,300 ดอกค่ะ คิดเป็นเงินแล้วนะคะ เบอร์ 1 เราได้ 50 ตังค์ เบอร์ 2 40 ตังค์ เบอร์ 3 30 และเบอร์ 4 20 ตังค์ค่ะ รวมเป็นเงินสุทธินะคะ วันนี้เรารับรวมอยู่ที่ 1,770 บาท โอเค ฝาก Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ